ในขณะที่สายตาทั่วโลกจับจ้องไปยังยูเครนและตะวันออกกลาง อีกฟากหนึ่งของโลกในทวีปแอฟริกา มีประชาชนอีกหลายล้านชีวิตในซูดานที่กำลังหนีตายโดยปราศจากแม้แต่ความช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ซูดาน ประเทศที่ได้รับเอกราชมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แต่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมากลับต้องเผชิญกับวงจรของการรัฐประหาร สงครามกลางเมือง และการปกครองโดยทหารอย่างต่อเนื่อง แม้ในปี สองพันสิบเก้า จะโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการของโอมาอัลบาชีลงได้ แต่ความหวังในการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยกลับพังทลาย เมื่อเกิดการแย่งชิงอำนาจระหว่างกองทัพซูดานหรือ เอส เอ เอฟ ที่นำโดยพลเอกอับเดลฟาตาอัลบูฮาน และกองกำลังกึ่งทหารหรือ อาร์ เอส เอฟ ภายใต้การนำของโมฮัมเหม็ดฮัมดานดากาโล หรือที่รู้จักกันในนามเฮมเมตตี ความขัดแย้งดังกล่าวได้ลุกลามจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบที่ยืดเยื้อจนถึงทุกวันนี้ สงครามในซูดานได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทำให้ประชาชนกว่า สิบสอง ล้านคนต้องพลัดถิ่น สหประชาชาติได้ระบุว่านี่คือวิกฤตมนุษยธรรมที่ร้ายแรงที่สุดในโลกในขณะนี้ ประชาชนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนกำลังขาดแคลนอาหาร ขณะที่ระบบสาธารณสุขของประเทศทรุดตัวลง เนื่องจากโรงพยาบาลหลายแห่งถูกโจมตี และมีรายงานการเกณฑ์และใช้เด็กในการสู้รบอย่างกว้างขวาง รวมไปถึงหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในภูมิภาคดาฟูทางตะวันตกของประเทศ แม้ว่าสถานการณ์ในซูดานจะขึ้นแท่นวิกฤตมนุษยธรรมอันดับหนึ่งของโลก แต่ทำไมเรื่องราวของผู้คนนับล้านจึงกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาที่แทบไม่มีใครได้ยิน การปะทะกันระหว่างสองฝ่ายในซูดานได้ดึงสื่อมวลชนเข้ามาเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญ ต่างฝ่ายต่างกดดันและควบคุมการนำเสนอข่าวเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง เว็บไซต์ International Media Support ได้รายงานว่า นักข่าวในซูดานและพื้นที่ใกล้เคียงจำเป็นต้องหนีตายแบบไม่คิดชีวิต สื่อในประเทศในอัตราส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลาย และคลังสื่อที่บันทึกเรื่องราวของประเทศตลอดหลายทศวรรษ ถูกเผาทิ้งจนไม่เหลือร่องรอย โดยซูดานมีเดียฟอรัมหรือว่า เอส เอ็ม เอฟ เครือข่ายของนักข่าวซูดานทั่วโลก ระบุว่าขณะนี้มีนักข่าวที่ยังคงปฏิบัติงานอยู่ภายในประเทศระหว่าง สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย คน ต่างจากช่วงก่อนเกิดสงครามอย่างลิบลับ ซึ่งมีนักข่าวปฏิบัติงานอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย คน ในจำนวนนักข่าวในประเทศ คาดว่ามีเพียงประมาณ เจ็ดสิบ คนเท่านั้นที่ยังคงทำงานในพื้นที่ความขัดแย้ง ซึ่งจำนวนนี้มีแนวโน้มที่จะลดลงอีก จอช ไขกว่า นักข่าวชาวเคนยา ผู้มีประสบการณ์ลงพื้นที่ในซูดานหลายครั้ง ได้เปิดเผยข้อมูลกับทันโลกกับไทย พี บี เอส ว่าสถานการณ์ภายในซูดานในตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำข่าวเลยแม้แต่น้อย
The security situation is not okay. So for the journalists, it's very risky, very dangerous. That number is low. Uh, for them to cover uh, this the ongoing conflict, uh, the number is very low. They need more journalists to get into the conflict zones so that they can cover and tell what is happening, exactly what's happening. There is a lot of human rights uh, violation uh, on civilians, and it is not well covered.
ชาวซูดานจำนวนมากจึงหันไปพึ่งสื่อออนไลน์และช่องข่าวภาษาอาหรับเพื่อติดตามสถานการณ์ ขณะที่นักข่าวซูดานจำนวนไม่น้อยต้องลี้ภัยไปยังพื้นที่อื่นๆในแอฟริกา เมื่อสงครามกลางเมืองซูดานก้าวเข้าสู่ปีที่สาม ความขัดแย้งยังคงยืดเยื้อ ไม่มีท่าทีจะยุติลงในเร็ววัน ทั้งสองฝ่ายยังไร้แนวโน้มจะคลายวิกฤตทางการเมืองนี้ได้
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมันสะท้อนอะไร มันสะท้อนถึงความล้มเหลว นะครับความล้มเหลวของเอ่อตัว จะบอกว่าทั้งปัจจัยภายในเองนะครับ ตัวภายในประเทศเองที่รัฐบาลเองไม่พยายามที่จะ เอ่อเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เข้าพูดคุยหรือเจรจา ต่างฝ่ายต่างใช้กำลัง ต่างฝ่ายต่างขัดแย้ง ต่างฝ่ายต่างด้วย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 เหตุผลปัจจัยอย่างที่บอกก็คือ ความแตกต่างทางเชื้อชาติ ความแตกต่างทางศาสนา รวมถึงผลประโยชน์ต่างๆที่ที่ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยหลายสิบปีเนี่ย จนปัจจุบันก็ไม่มีวี่แววที่จะสงบกันได้ง่ายๆ
แต่เรื่องราวของความโหดร้ายจากสงครามกลางเมืองในซูดาน คือภาพสะท้อนความเจ็บปวดของมนุษยชาติ ในวันที่โลกเผชิญความผันผวนจากความขัดแย้ง ชาติมหาอำนาจที่มีบทบาทในการแก้ปัญหาความขัดแย้งบนเวทีการเมืองโลก กลับให้ความสำคัญกับผลประโยชน์เหนือชีวิตผู้คน สุขสดชื่น สุขสมจิต ไทย พี บี เอส รายงาน